อันนี้ก็ใช่กับหูแม่
ความเอาของฝากอาจารย์ที่
มอมถ่ายผมหรือถ่ายวิดีโอเอาล่ะ
อ้อมไป เชิญนั่นแหละ
เอ็ก
ถ่ายรูป
หยิบของไป
ไป อันก็ไปเอาแล้ว
เออ เล่น แม่ก็เป็นไร
ไป
นี่ไงบอก
อ้อมจะปัดฝุ่นเพียงปัดเฉย
ก็เลยเอา นี่แหละนี่ทำน่ะ
นะ
เสียงหนูเก็บหนูเก็บ
ความนั้นนั่น
<laughs>
หาสิ เหมือนกันแหละเหมือนกัน โจมเนี่ยมันทอดมันจะรถ
ไปนะครับ
โลไม่จะไม่แห
อ้อมเดินเอาของที่ระลึกไปให้อาจารย์ฤดี
นี่เนาะ รถในนี่
นายตามไป
เอา
มาตีว่าไม่จะ
<laughs> นายว่าอันคงเอาเลยนะ ถอดรองเท้าครับเป็นเด็กดีต้องถอดรองเท้าครับ
ที่บ้านที่นี่เนี่ยก่อนจะ
เด็กดีถอดรองเท้า
คนข้าวหลังไหล
ครับบ้านจันทดีไปละ อะไรครับโอ้โหพื้นพังครับนอยเหยียบพื้นพังเลยครับ เดินสำรวจ
คน เฮียนประสบความสำเร็จ และคนที่เฮียนจบมีงานทำก็ขอให้มีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง มีอายุมั่นขวัญยืน มีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไปค่ะ
สาธุ